เราฟังเสียงสัญญาณเอาแล้วครับผมเสียงสัญญาณประวิตเป็นจำปาสักที่ว่าได้ไข่บานก่อน ต้นเกมก็ถือว่ายังบ่มีอย่างไรเนาะต้นเกม ต่างฝ่ายต่างหาจังหวะเอาและอินทิดามามาที่กิติพงศ์
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์กาบีสกัดออก
จันสมร
เป็นบานของกองทัพอยู่ตอนนี้
เคาะขึ้นไปได้เทิงมีแสงอรุณ แสงอรุณยกเข้ามาด้านในเอาและมีสิกดาได้บานแล้วจิ้มเข้าไปจังหวะนี้เหียบห้อยท่านผู้ชม เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขเจ็ดของจำปาสัก ก็คือซีกันดาไซสงคราม
กาบีเปิดขึ้นมาที่กลาง ปิดบานข้ามมาไปที่ลำบน
ก็พยายามมาหลายจังหวะหลายโอกาสเลยสำหรับแนวเกมบุกของ จำปาสักสุดท้ายเป็นซีกันดาที่ว่ายิง โอ้ยจะแต่รอดบางขาแต่ว่าบพานโซคทวีไซโซคทวีไซได้บานญาติบานมาได้ขอขึ้นไปด้านเทิงมีกอทูเอาแล้วกอทูวิ่งแลนตัดขึ้นมากอทูได้ยิงแล้วได้ยิงด้วยขวดจะไม่ได้ไปติดมือ
เขียนมา
อุ้ย เอาแล้วได้
มิสุมา มิสุมา
ย่างยิงได้ยิงหรือบ่อุ้ย
วิ่งไปเลยมิสุ
คอร์ดเข้ามาด้านใน กอทูยิงเข้าไปลูกนี้กอทู
บอลบัง
กอทูแต่งหาจังหวะยิง
อ่านจังหวะนี้
คอร์ดเข้ามาเอาละโซคทวีไซ
พอ
จะแต่งเข้าซ้ายเลือกยิงไปติดบล็อก
ฟุตบอลและกรรมการเฝ้าจบครึ่งเวลาที่หนึ่งไปเลย
เกมของน้ำทาแล้ว ยกมาที่กอทูกอทูจับบานลั่นเป็นกิติพงศ์ที่ว่าเคลียร์บานออกไป
เต้ พักเบรกประมาณสิบห้านาที
สุดท้ายเสียงมักวีจบการแข่งขันในครึ่งเวลาที่หนึ่ง สโมสร จำปาสักขึ้นนำสโมสรนำทาหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปสงคราม
หัวจะเกตเนาะ
บอกว่าในครึ่งเวลาที่สองนี่นำทา จะมีแผนอย่างหรือบ่เพราะว่าในครึ่งเวลาที่หนึ่งนี้เป็นฝ่ายฮับมาหลายเลย
สามประตู
เปิดเปลี่ยนฟากมาที่แสงอรุณ
แจกหัวทั้งสามประตูเนาะ ทางที่สองครับขึ้นมา
แสงอรุณเคาะขึ้นไปด้านเทิงมีหมายเลขสิบเจ็ด
จากแจกหัวนี่แหละ
มงคุณ มงคุณเอาแล้ว
ได้สองประตู
ขอไปด้านในเอาได้ยิงซ้ำจะไปโอ้โหหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์จากหมายเลขเจ็ด
การกีฬา
สีกันดาไซสงคราม
เลขสิบ
ทีม
โอ้ได้รุ่นแฮตทริกแล้วสำหรับสีกันดา
หมายเบโด
โอ้โห
หนึ่งประตูต่อสองหมายเลขสี่
ต้อง ส้มเซยหมายเลขสิบเจ็ดเนาะก็คือมงคลเนาะที่ว่า ด่วนชนะมาได้เนาะหนีตัวประกบมาแล้วเปิดเข้าไป เป็นซีกันดาที่ว่ามาเบิ่งว่าการตอบโต้คืนของน้ำทาจะได้ประตูทวงคืนหรือบ่ หรือจะเป็น จำปาสักที่ว่าหนีออกไปเป็นสามประตู แสงอรุณเอิญมูแล้วมาที่มงกุลมงคุลเทาะมาที่แสงอรุณแสงอรุณโอ้โหถึงต่ำแสงอรุณแต่ลอดวางคาหลุดมาแต่งเข้าซ้ายแสงอรุณขอออกมาด้านในธงไซได้บานแล้วยิงด้วยขวาจังหวะนี้ไปเข้ามือของอนุไซ อินทิดา ยกขึ้นไปด้านเทิงมีมงคุล ปุ้ยเอาและปั๊มบานกันมงคุลได้บานไปพุทธสอนมาที่มงคุลมงคุลเปลี่ยนฟาก ได้ยกด้วยขวาปั่นเข้าไปดูนี่เฮียบห้อยท่านผู้ชมเป็นสีกาดาโอ้โหเป็นประตูที่สามเพื่อเป็นแฮตทริกของสีกาดาในนัดนี้ท่านผู้ชม โอ้โห มาที่ธงไซ พุทธสอนจิ้มไปธงไซโอ้โหถือสกัดมาเก็บบานได้สายสมรยกเปลี่ยนฟากมาที่แสงอรุณ แสงอรุณโยกเข้าไปด้านหน้าประตูได้ขึ้นหูย สิกาดาเก็บมาลงสิกาดา มาเอาแล้วสายสมร หาจังหวะอยู่สายสมร มวนโตพยายามแหวกเข้าไป สิกันดา หลุดเข้าไปแล้วยิงจังหวะนี้ โอ้โหบอเหลือเลย เป็นประตูที่สี่ของ จำปาสักท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็คือซีกาดาไซสงครามยิงไปเป็นโหยิงผู้เดียวสี่ประตูเลยในนัดนี้ เอาเลยลาลี่เปิดเข้าไปด้านในใส่หัวสกัดโอ้โห เป็นสุกัญญาที่ว่าใส่หัวต่ำเข้าไป ไปให้ทางด้านของสุริศักดิ์ ยูวิน มาที่แสงอรุณ พงศกร มาที่แสงอรุณ ไปที่แดนกลางจันสมร แทงมาที่ธงไซ ธงไซแตะอ้อมแตะหนีเอาแล้วธงไซพาบานลุดไปธงไซโยกมาด้านขวาธงไซหนีมาโยกลุดไปได้ยิงขวาจังหวะนี้โอ้โหเป็นประตูที่ห้าห้าประตูต่อหนึ่ง
เจ้าแบงเข้าขวาเข้าซ้าย
โอ้โห
กระชากลากขาเจ้าแบงโอ้
โยกขึ้นมาได้ขึ้นต่ำเอาจังหวะนี้โอ้ยจองล้มลงไป สุดท้ายเสียงวีจบการแข่งขันในครึ่งเวลาที่สองสโมสรจำปาสักเอาชนะสโมสรนำทายูไนเต็ดไปด้วยผลสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่ง.